สวัสดีครับพบกับครูกันตพัฒน์นะครับใน aksononlearn นะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในเกี่ยวกับเรื่องของการ DIY เสื้อผ้ากันนะครับเด็กๆครับหลายๆคนคงจะมีเสื้อผ้าเก่าๆเยอะเลยใช่ไหมครับหลายๆคนเอาไปทำอะไรครับ มีทั้งนำไปบริจาคใช่ไหมครับบางคนเอาไปทำเป็นผ้าคีริ้วนะครับวันนี้ครูมีอีกหนึ่งวิธีนะครับว่าเราจะเอาเสื้อผ้าต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมาสร้างประโยชน์ได้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดูจากอะไรบ้างนะครับดูจากผู้ใช้ก่อนนะครับว่าเสื้อผ้าเนี่ยนะครับที่เราจะนำมาดัดแปลงเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่านะครับเหมาะสมกับรูปร่างบุคลิกหรือเปล่าหรือว่าลักษณะของผู้สวมใส่หรือเปล่านะครับ วิธีการนะครับเหมาะสมไหมนะครับมีการ ตัดมีการดัดแปลงเสื้อผ้านะครับอย่างเหมาะสมหรือเปล่านะครับค่าใช้จ่ายถ้าสมมติว่าดัดแปลงแล้วเนี่ยเอามาทำใหม่แล้วเนี่ยแพงกว่าของเดิมเนี่ยก็ไม่ควรใช่ไหมครับมันก็ไม่มีความคุ้มค่าเลยนะครับ เครื่องมือนะครับหรืออุปกรณ์เนี่ยเรามีพร้อมไหมนะครับเราจะต้องไปหาเครื่องมือที่แบบต้องใช้จากตัวใหญ่ๆหรือเปล่านะครับหรือว่ามีเครื่องมือที่มีความลำบากหรือละเอียดซับซ้อนไหมนะครับ สุดท้ายฮะเรามีเวลาในการทำไหมนะครับถ้าสมมติทำต้องใช้เวลานะครับเสียเวลาไม่คุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปนะครับแล้วก็ไม่ควรที่จะนำมาทำใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพานักเรียนนะครับไปดูการ DIY เสื้อผ้าแบบง่ายๆนะครับเราจะเอาเสื้อยืดตัวเก่าๆของนักเรียนเนี่ยมาทำเป็นกระเป๋าผ้ากันนะครับก่อนอื่นเลยเราไปดูอุปกรณ์กันครับ อันดับแรกครับเราจะต้องมีเสื้อนะครับเป็นเสื้อยืดเก่าๆนะครับที่นักเรียนอาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับหรือว่าแบบ ลายมันแบบมันเก่าแล้ว หรืออาจจะแบบมีรูเล็กน้อยอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับอันดับ2ครับก็คือชอล์กเขียนผ้านะครับชอล์กเขียนผ้าเนี่ยก็จะมีหลายสีหลายรูปแบบด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าใช้แบบไหนกันบ้างนะครับต่อไปครับกรรไกรตัดผ้ากรรไกรตัดผ้าเนี่ยเป็นกรรไกรที่มีลักษณะเฉพาะนะครับลักษณะเฉพาะยังไงนะครับเป็นกรรไกรที่มีความแข็งแรงคงทนนะครับและส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกรรไกรเหล็กนะครับไม่แนะนำให้นักเรียนนำไปตัดกระดาษนะครับเพราะอะไรเพราะตัวกระดาษเนี่ยนะครับจะทำให้คมของกรรไกรเนี่ยนะครับบิ่นลงไปทำให้ความคมของกรรไกรตัดผ้าเนี่ยลดลงนะครับสุดท้ายครับไม้บรรทัดนะครับใช้ในการวัดนะครับแล้วก็ตีกรอบตีเส้นต่างๆนะครับทั้งหมดนี้นะครับเป็นอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม DIY เสื้อกันเลยนะครับวันนี้นะครับเราจะทำกระเป๋าผ้านะครับจากเสื้อเก่าๆนะครับเสื้อตัวนี้นะครับก็เด็กๆสังเกตนะลูกว่าเนี่ยมันก็เริ่มมีความย้วยแล้วนะครับใส่ไปอาจจะดูไม่สวยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับหรือว่าดีไซน์ใหม่ๆนะครับเพื่อให้กระเป๋าผ้าของเราเนี่ยนะครับหรือเสื้อของเราเนี่ยนะครับมีความสวยงามมากขึ้นครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอุปกรณ์อย่างที่เราบอกไปนะครับก็จะมีชอล์กเขียนผ้านะครับแล้วก็มีกรรไกรนะครับแล้วก็ไม้บรรทัดเสื้อเก่าๆนะครับอันดับแรกครับนักเรียนเราจะต้องทำการวาดก่อนนะครับแบบที่เราจะทำนะครับเราเริ่มจากการเดี๋ยวเราจะทำการกลับผ้านะครับ เราจะ เอาผ้าด้านในนะครับออกมานะครับ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว สักครู่นะครับ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับ กลับตะเข็บออกมาด้านนอกนะครับ หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะทำการตัดคอเสื้อนะครับแล้วก็ตัดแขนเสื้อออกนะครับทีนี้เวลาเราวาดนะครับเราใช้ชอล์กเขียนผ้าเนี่ยเด็กจำไว้นะลูก เวลาเราใช้เนี่ยนะครับเราจะใช้ชอล์กเขียนผ้าที่สีเนี่ยใกล้เคียงกับผ้ามากที่สุดนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถตัดได้ง่ายนะครับแล้วก็เวลาซักเนี่ยจะได้ไม่มีรอยติดนะครับเผื่อบางทีซักไม่ออกนะครับ เดี๋ยวครูจะเริ่มวาดจากด้านข้างนะครับ ครูจะวาดจากด้านข้างนี้ลงมานะครับ สังเกตนะฮะว่าเห็นไหมครับว่าถ้าสมมติว่าสีมันใกล้เคียงกับผ้ามากเกินไปเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นได้เดี๋ยวครูจะใช้เป็น สีชมพูแล้วกันเพื่อให้นักเรียนได้เห็นชัดขึ้นมาหน่อยนึง จริงๆถ้าสมมติมีสีเหลืองก็สามารถใช้สีเหลืองได้นะครับมันจะใกล้เคียงกับผ้ามากกว่า นะครับ เห็นไหมฮะ ได้แล้วนะครับหนึ่งข้างนะครับอีกข้างหนึ่งนะครับก็เหมือนกันเลยครับ ระดับนะครับนักเรียนลองกะด้วยสายตาให้ระดับมันเท่ากันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นความกว้างของหูกระเป๋านะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับเราจะตัดคอเสื้อออกฮะ ให้มีลักษณะเป็นเหมือนถุงนะครับ โอเคครับ นี่นะครับเราก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะตัดด้านล่างนะครับเพื่อเป็นการเก็บถุงกระเป๋าของเรานะครับถุงผ้าของเรานะครับไม่ให้มันรั่วออกมา เราจะวัดจากขอบนะครับขึ้นมาประมาณ3นิ้วนะครับ จากริมผ้านะครับชายของเสื้อประมาณ3นิ้วนะครับหลังจากนั้นขีดเอาไว้ นะครับ ขีดเป็นระยะระยะนะครับ เพื่อที่เราจะได้ใช้ไม้บรรทัดวาดได้ หลังจากนั้นใช้ไม้บรรทัด ตีเส้นครับ เห็นไหมครับเด็กๆไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรมากมายเลยหรือถ้าสมมติว่าเด็กๆไม่มีชอล์กเขียนผ้าเนี่ยอาจจะใช้เป็น ปากกาเมจิกก็ได้นะครับเพราะว่าอันนี้เราไม่ได้ต้องการความแบบ สวยงามอยู่แล้วแบบที่มันเป็นลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะเริ่มตัดกันนะครับเวลาใช้กรรไกรนะครับต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ เราจะเริ่มจาก ตัดแขนออกก่อนนะฮะ กรรไกรจะมีความคมมากนะครับ ก็ตัดตามรอยเลยนะครับ โอเค ออกก่อนนะครับ ส่วนตัวที่ผ้าที่เหลือนะครับ นักเรียนสามารถเอาไปทำเป็น DIY เป็นดอกไม้นะครับเอาไว้ตกแต่งเสื้อก็ได้นะครับหรือว่าจะมาตกแต่งกระเป๋าที่เราทำก็ได้ครับ นี่ตัดแขนออกทั้งสองข้างแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำการตัดตรงคอนะครับ นี่นะฮะ โอเคครับ นี่เราก็จะได้ เป็นกระเป๋าแบบนี้แล้วเห็นไหมฮะ สามารถหิ้วได้แล้วนะครับแต่ทีเนี้ยตูดของเรายังรั่วอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการเก็บก้นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนกำลังสนุกกันเลยใช่ไหมครับแต่เสียดายจังเลยหมดเวลาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education